ยางพับในมาทีนึงครับ นิโรว่ายังไงฮะเตะขวามาครับผมโดนจับขาไว้ได้ครับแล้วก็นี่ฮะโอ้มาดีกระโหลกไปอีกทีนึงครับทำได้สวยเลยครับผมโอ้จังหวะเมื่อกี้ถีบมาฮะโอ้ทำเซตอาวุธได้ดีครับอุ้ยศอกไป สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีนะครับผมอยู่กับเพชรนรินทร์เพชรสุภาพรครับอ่านักชกไทยอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ไปชกมวยไทยในประเทศญี่ปุ่นนะครับไปเจอกับนิโรครับผมอ่านักมวยจากญี่ปุ่นครับกติกาได้หมดนะครับหมัดเท้าเข่าแล้วก็ศอกนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันครับว่าการแข่งขันเนี่ยจะดูเดือดแค่ไหนครับ นี่ฮะเพชรนรินทร์นะครับผมกางเกงสีดำครับแล้วก็นิโรกางเกงสีขาวนะครับ โอ้โหฮะโอ้โหเพชรนรินทร์นี่เสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะครับต้องเดินบุกเข้าหา เตะเจาะยางไหมครับผมเตะขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าไม่โดนครับทิมหมัดฮะดูทางฝั่งของทางนิโรนี่เตะยังไม่ค่อยเอ่อเก่งเท่าไหร่นะครับผมดูการยังไม่บิดเอวบิดตัวนะฮะแต่ว่าหมัดนี่ก็ไม่ธรรมดาครับผมดูฮะ แลกแข่งกันไปคนละทีทิมหมัดมาครับผมต้องเดินลุกเข้าใส่ครับผมเพชรนรินทร์เจอต่อยท้องครับนี่ฮะขึ้นบนลงล่างเลยนะครับอุ้ยมาฮะโอ้โหเล่นศอกก่อนเลยครับผมสำหรับนักชกญี่ปุ่นครับ เพชรนรินทร์เดินเข้าหาเจาะยางไปครับผมพับนอกมาเอาลองดูครับผมว่าขาใครจะแข็งกว่ากัน เดินบุกเข้าใส่ครับ ทิ่มหมัดมาโอ้ยดูฮะทัดมาลาครับผมเมื่อกี้ครับเพชรนรินทร์ ต้องเดินเข้าหานะครับผมเพราะว่าระยะอาวุธนี่สั้นกว่าครับ เดินบี้เข้าใส่เตะมาฮะจับขาไว้ครับผมดึงไว้ดึงหลบครับผมเตะสูงขึ้นไปครับผมโอ้โหที่เกือบโดนเหมือนกันฮะจังหวะเมื่อกี้ ทิ่มหมัดมาครับผมทิ่มอีกทีนึงฮะ เดินเข้ามาหูยดูครับผมสับศอกอีกแล้วครับผม เตะเจาะยางไปสับศอกมาครับโอ้โหดูครับผมเมื่อกี้ฮะ ฟันศอกมานะครับใช้แบบนี้แล้วก็กระแทกศอกอีกทีนึงเลยนะครับ เดินเข้าใส่ครับผมเจอเหวี่ยงหมัดมาฮะ เดินเข้าไปต่อยท้องครับผมเพชรนรินทร์กรรมการว่ายังไงฮะเหมือนเกิดอะไรขึ้นครับผมอ๋อมีแผลแตกนะครับผมโอ้ น่าจะมีแผลแตกอยู่ตรงที่เออโอ้เรียกว่าแล้วครับผมโตน่าจะโดนศอกตอนที่เอ่อทัดมาลาเข้าไปนะครับผมโอ้โหนี่ฮะทางนิโรนะครับผมพยายามที่จะใช้ศอกมาก่อนนะครับแต่ว่าโดนศอกแต่ว่ามันอยู่ด้านนี้ฮะโอเคครับผมคือถ้ามันอยู่ใต้ตาตรงอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่เหนือคิ้วอย่างเงี้ยมันเลือดมันไม่ได้ไหลเข้าตาก็โอเคนะครับผมต่อยได้ฮะ มาครับ เตะเจาะยางไปครับผมเพชรนรินทร์โดนคืนมาเหมือนกันครับผมถีบมาฮะ ทิมทิมหมัดอุ้ยดูครับผมต้องระวังฮะ เพชรนรินทร์ตอนนี้โอ้ดูทางนิโรครับผมออกทั้งบนทั้งล่างนะครับโอ้ขึ้นเข่าแล้วครับผมเนี่ยยกเข่าขึ้นมานิดเดียวก็เกือบถึงหน้าแล้วครับต้องระวังเลยนะครับผมเพชรนรินทร์เตะเจาะยางไปครับเจาะยางคืนมาฮะนิโร เดินเดินลุกเข้าใส่เจาะยางไปอีกทีนึงเอาละครับผมแต่อุ้ยดูครับผมทิ่มแล้วก็ฟันศอกเลยนะครับโอ้โห ซ้ายขึ้นไปสูงครับผมเกือบโดนหน้าเหมือนกันครับผมนิโรถอยหลับได้ครับนี่ฮะโอ้ยคือทางเอ่อนิโรนี่พยายามเหมือนจะเล่นลูกศอกเป็นหลักเลยนะครับทั้งหมัดแล้วก็ใช้หมัดและศอกตามตลอดเลยนะครับเจอเจาะยางไปอีกทีนึงฮะโอ้โห ดูครับเพชรนรินทร์ <laughs> ตัวเตี้ยกว่ากันเยอะครับผมนี่ฮะหมัดมาแล้วก็ศอกอีกแล้วครับผมโอ้โหดวลศอกกับนักมวยไทยแบบนี้เดี๋ยวสนุกครับผม นี่ฮะโอ้ยมาดูครับยับยับแล้วก็ศอกนะครับผมเจาะยางมาฮะ โอเคครับผมเดินลุกเข้าใส่ฮะโอ้ดูดูครับผมเริ่มเริ่มหนักๆแล้วผมลูกนี้แข้งซ้ายอุ้ยดูหมัดสวนกันครับแต่ว่าทางเราโดนหนักกว่าต่อยท้องมาครับผมเพชรนรินทร์ไหวหรือเปล่าต้องระวังอุ้ยโดนศอกมาอีกแล้วครับผม โอ้โหนี่พยายามจะเปิดแผลคืนให้ได้นะฮะ ทิมมาครับเจอต่อยท้องไปเหมือนกันครับผม นี่ฮะอุ้ยดูครับผมหมัดหมัดแกน่ากลัวเหมือนกันนะครับผมสำหรับนิโรนะฮะ แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเต็มๆครับผมยังติดการ์ดของทางเพชรนรินทร์อยู่นะฮะ เจาะยางไปทีอุ้ยหมดยกที่หนึ่งครับผมโอ้โหสนุกครับผมโอ้โหคือนักชกญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับผมพยายามที่จะเล่นลูกศอกเป็นหลักเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูครับผมว่าในยกที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงครับอือดูฮะ มาต่อยกสองกันครับผม เอาครับ ทิมหมัดมาครับเจอชักศอกบ้างแล้วฮะตอนนี้ฮะพัดมาลาเข้าไปดูครับผมทิมหมัดแล้วก็เจาะยางล่างนะครับผมตลอดเลยแข้งขวาไปครับผมเอาเจอแข้งขวาขึ้นมาขวามาอีกทีนึงครับผมจับขาไว้แล้วดีฮะโอ้ยม้าดีดกะโหลกครับผมโอ้ยกรรมการเข้ามาแยกพอดีครับทิมหมัดไปแล้วอัปเปอร์คัตครับผมโอ้โห ทิมมาฮะโอ้โหทางเพชรนรินทร์นี่ใช้ได้เลยครับผมเล่นลูกไม้นะฮะเดี๋ยวลองดูครับเดินเข้าไปเจอแทงเข่ามาครับทิมหมัดไป คือพลังอาวุธของทางนิโรเนี่ยอาจจะไม่หนักมากครับผมเพชรนรินทร์เนี่ยโดนไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องแตกเช่นกันนะครับผมเพราะว่าแกพยายามจะใช้ศอกมากอุ้ยเจอฟันศอกสวนคืนไปบ้างครับผมเพชรนรินทร์เอาบ้างแล้ว เดินเข้ามาถีบสกัดไว้ครับ ทิมหมัดมาทางนิโรวนวนออกครับผมอืมเตะขาไปครับแข้งซ้ายไปอุ้ยเหวี่ยงหมัดมาเกือบโดนเหมือนกันฮะขวามาครับ เดินเข้าใส่โอ้ยเกี่ยวล้มสั้นๆแล้วผมนี่ฮะโอ้ยง่ายๆครับเป็นเทคนิคนึงของนักมวยไทยนะครับผมเตะกวาดครับ นี่ก็โอ้ดูครับถีบสกัดไว้ครับคือทางเพชรนรินทร์เนี่ยเวลาเดินเข้าหาครับการ์ดแกขึ้นตลอดนะครับผมบางครั้งดูครับผมแข้งซ้ายไป ทิมหมัดมาฮะโอ้ยนิโรนิโรก็วนนะผมคอยออกอาวุธอยู่เรื่อยๆครับผมขยันฮะทางเพชรนรินทร์ก็เดินบี้เดินบทครับผมแข้งซ้ายไปครับผมเอาละฮะ ความหนักของอาวุธทีต่อทีเรามากกว่านะครับผมทิมหมัดมาครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องคะแนนเนี่ยก็ต้องดูนะครับ เพราะว่าทางนิโรออกเยอะเหมือนกันเตะไปครับผมแข้งซ้ายเต็มๆถีบมาฮะ เอาครับผมวนมาฮะโอ้โหจังหวะนี้เตะเจาะยางพับในมาทีนึงครับ นิโรว่ายังไงฮะเตะขวามาครับผมโดนจับขาไว้ได้ครับแล้วก็นี่ฮะโอ้มาดีกระโหลกไปอีกทีนึงครับทำได้สวยเลยครับผมโอ้จังหวะเมื่อกี้ถีบมาฮะโอ้ทำเซตอาวุธได้ดีครับอุ้ยศอกไปครับผม เดินเข้าหาครับทิมหมัดมาโอ้ลูกนี้ครับผมโอ้หิรัญม้วนแผ่นดินครับโอ้โหสวยงามครับผมเพชรนรินทร์โอ้โหลูกไม้นี่ฮะจังหวะที่สวยด้วยพอดีนะครับผมทิมหมัดมาแล้วเจอหิรัญม้วนแผ่นดินพอดีเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับนี่ฮะจังหวะแรกครับผมที่เตะมาแล้วนี่ฮะ set up ท่าม้าดีดกระโหลกนะครับจับขาไว้แล้วโอ้ลงไปเตะนะครับโอ้ทำได้ดีจริงๆครับแล้วก็จังหวะนี้ฮะถีบมาฮะนิโรก็ตั้งใจจะเอาคืนครับผมนี่ฮะอุ้ยศอกไปแล้วอัปเปอร์คัตมาดึงหลบได้ครับจังหวะนี้เห็นแล้วนะครับผมทิ่มหมัดมาแล้วนี่ฮะโอ้ยออกข้างครับผมแล้วก็ใช้ศอกกลับนะครับผมโอ้ยเป็นลูกไม้ที่สวยงามจริงๆครับดอกนี้ฮะชาโอชนะน็อกไปได้ในเวลายกที่สองนะครับหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิครับผมโอ้ถ้าเกิดชอบคลิปมันๆแบบนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์มวยให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับแอดมินจะได้มีกำลังใจหาคลิปมันๆแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ